มดดำได้ของขวัญจากกรรชัย เป็นคู่พี่น้องสุดซี้ในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาตันเจริญ และพิธีกรคนเก่งหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ในปีนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของมดดำคชาภา อายุครบ สี่สิบสาม ปี ทั้งนี้ต่างมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงเข้ามาอวยพรวันเกิดกันเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็คือหนุ่มกรรชัย ที่งานนี้ได้เตรียมของขวัญสุดพิเศษเอาไว้ให้ด้วย โดยในคลิปมดดำคชาภาได้พูดว่าทำไมไม่ให้เงินสด ชอบเงินสด ไม่ได้ชอบของแบรนด์เนม ท้ายคลิปพี่หนุ่มได้พูดว่ามึงอย่าไปให้ใครนะ เดี๋ยวเอาไปให้ผู้ชายอีก ซึ่งโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าโถกรรชัยขอบคุณนะสำหรับของขวัญวันเกิด รักพี่มากๆนะ ขอบคุณที่มีพี่เป็นพี่นะ จะใส่ของให้พี่สองวันติดเลย ส่วนก๊อฟอัครนันท์ไม่ขอบคุณค่ะ พอน้อยไปค่ะ ไม่ขอรับขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพร ขอบพระคุณทุกความรักความปรารถนาดี ขอพรเหล่านี้กลับไปหาท่านร้อยเท่าพันเท่ากราบขอบพระคุณจากใจ